วันนี้มาสอนออกกำลังกายที่แบบถูกวิธีนะคะ น่าจะ ฟันจะฟาดอันนี้ ปรับนิดนึง ไม่เร็วอ่ะ มันเร็วแล้วมันเร็วแล้วมันเร็วแล้ว เร็วอีกนิดนึง เอ้ย
เร็วมาก อีก ขอนั่ง เครื่องเขา
วิธีถูกต้องก็แบบนี้นะคะ จะล้ม จะล้ม มัน ผู้บริหารโคตรแล้วก็บิดไปบิดมา
โอ้โห หน้า